เป็นวิศวกรอุตสาหการอาวุโส ทำงานอยู่ที่นี่มาก็ประมาณเก้าปีแล้วครับผม
ตำแหน่งนักวิจัยชำนาญการค่ะ แล้วก็รับผิดชอบในส่วนของดูภาพรวมของ Fabric Care ทั้งหมดก็คือแบรนด์ไฮยีนค่ะ ทั้งซักผ้าผ้านุ่มรีดผ้าค่ะ ทำงานมาได้ประมาณเกือบจะหกปีแล้วค่ะ เข้ามาที่แรกอะรู้สึกว่าประทับใจบรรยากาศที่โรงงานก่อน เพราะว่าภาพจำในที่แรกก็คือว่าถ้าโรงงานมันก็จะแบบว่าเป็นแบบที่แห้งๆแล้งหน่อยมีแต่แบบควันเสียอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่เนี่ยค่ะมีแบบต้นไม้เยอะแล้วก็บรรยากาศดีค่ะน่าอยู่ค่ะ
การทำงานถ้าเกิดว่าที่ไหนมันไม่มีความสุขหรือมันมีแรงกดดันมันก็ไม่มีใครอยากจะอยู่หรอกแต่ที่นี่สำหรับผมคิดว่าผมทำงานแล้วสบายใจที่จริง I.P. One เนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของผม
เรามาทำงานคนเดียวค่ะ เราก็ไม่มีเพื่อนมา เสร็จแล้วทีเนี้ยที่โรงงานอะดีอย่างหนึ่งคือว่ามีระบบพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงก็จะช่วยแบบดูแลเราแนะนำเราทุกๆอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบการใช้ชีวิตในโรงงานการทำงานให้คำแนะนำอย่างดีทำให้เรารู้สึกว่าอุ่นใจที่แบบมีพี่เลี้ยงมีเพื่อน
ที่นี่เปิดโอกาสให้ผมได้เสนอความคิดได้ผมให้ผมพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาผมถึงเลือกที่อยู่ที่นี่ครับและถ้าเกิดว่าจะต่อยอดอ่ะผมมองว่าองค์กรเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดจะต้องมีการขึ้นตึกใหม่เครื่องจักรใหม่ๆที่มาเรื่อยๆสิ่งที่เรามีประสบการณ์จากนวัตกรรมหรือว่าจากทุกๆอย่างที่เรามีเนี่ยเราสามารถนำไปต่อยอดได้ทั้งหมดครับผม
ดีใจแล้วก็ happy มากที่ได้มาเจอผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ มีพนักงานที่มีเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็ได้ทำงานในบริษัทที่เป็นคนไทยที่เราผลิตเองขายเองให้คนไทยได้ใช้เอง ซึ่งมองว่าในประเทศไทยแทบจะไม่มีแล้วบริษัทที่เป็นแบบนี้ครบเครื่องขนาดนี้
สิ่งหนึ่งที่ ไอ พี มีก็คือความซื่อสัตย์ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์หรือการทำงานของพนักงานของเรา
ถ้าเราเป็นคอน sumer เราอยากได้ของดีเราก็ต้องทำของดีๆของมีคุณภาพออกไปสู่มือผู้บริโภคเหมือนกัน
ที่จริงในองค์กรเรามีเราเรียกว่า หก ไอ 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 แรกที่ผมผมทำเลยเนี่ยเข้าในกระบวนการผลิตเนี่ยก็คือ Insightful ผมจะต้องรู้หน้างานก่อนว่าหน้างานผมเป็นลักษณะไหนผมต้องใช้ความสามารถที่มีเนี่ยครับเข้าไปศึกษา
ไม่หยุดที่จะหยุดคิดหยุดพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากที่เราอ่ะได้มีสินค้าที่ดีๆออกไปสู่มือผู้บริโภค
ทำอย่างใส่ใจทำอย่างให้มีคุณค่าเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ทุกตัวการันตีได้ครับและและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คืออ่า InSync ครับเหมือนกับว่าเราเข้าไปหาเพื่อนพนักงานหรือว่าผู้ที่ร่วมงานกับเราเนี่ยเพื่ออยากจะได้ข้อมูลในส่วนนั้นเนี่ยมาพัฒนาหรือปรับปรุงเนี่ยเราเข้าไปอย่างเป็นมิตรอยากจะทำให้ ไอ พี เนี่ยเป็นบ้านหลังที่ใหญ่ขึ้นและทุกคนรู้จักไอ้คำว่า I.P. One
ถ้ามีโอกาสนะคะ อยากให้มาทำงานที่นี่ค่ะ แล้วจะได้รู้ว่าไม่ใช่แค่โรงงานค่ะ ที่นี่คือบ้าน ไอ พี ค่ะ คือสิ่งที่แบบผู้บริหารมองเห็นความสัมพันธ์ของเราตั้งแต่พนักงานตัวเล็กๆจึง ถึงพนักงานที่ เติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันที่จะได้ รับจากที่นี่ค่ะ แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดี